มารักกันเหอะ
แค่อยากมีใครสักคนจับจอง
มารักกันเหอะ
แล้วฉันก็มองเธอมานาน
มารักกันเหอะ
ก็อยากมีคนที่ดีต่อกันอยู่คนเดียวไปวันๆฉันกลัวกับการไม่มีใคร
ตกลงไหม
คนเดียวลำพังหากหลงทางจะทำไง
ตกลงไหม
มีตัวคนเดียวฝันอะไรกันหนักใจ
ตกลงไหม
เวลามันเซ็งอยากระบายจะทำไงก็คิดแล้วเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกัน หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกันถูกใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม หากเต็มใจจะโดนรบกวนก็จะชวนมารวมหัวใจก็คิดแล้วช่วยหน่อยกันแล้วกัน
เอาเฮ้ยตก
โอ้ ย ฮะ
ครับผม
ทักทายแม่อยู่
เมื่อกี้ภาพตัดไปเป็นอย่างนี้เลย
เออยังโยกอยู่เลย
ตกใจคุณแม่ตกใจ
อ่านี่ก็หนูนะหนูนะร้องให้ฟังแล้วประมาณนึงน้องมิ้นอยู่ไหมไม่อยู่แล้วเนาะบ๊ายบายเนาะเนาะ
นะฮะ เออ อิ่มละอิ่มละ
เรียนอยู่แล้ว
ค่ะอิ่มเลยเต้นเต้นไปนิดหน่อยนะคะพอดีเป็นแฟนคลับ
เอออ่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้หนูนาฝากอัลบั้มอีกสักครั้งหนึ่งครับผมกับเอ่อดาวน์โหลดด้วย
อืม
อีกทีหนึ่งครับ
ค่ะขอฝากด้วยนะคะกับเพลงระหว่างเราต้องขีดเส้นไว้นะคะประกอบละครหัวใจใกล้รุ่งนะคะยังขอให้ฝากดาวน์โหลดที่ดอกจันหนึ่งสองสาม ศูนย์ศูนย์แล้วกดโทรออกค่ะ
อ่
ครับนะ
ฝากด้วยค่ะ
าแต่น่ารักเนาะ แล้วก็ชอบ
เขาจะได้รู้ไงไม่ใช่กดวางสายกดโทรออกแทน
เป็น เออกดเสร็จปุ๊บก็ตื้นไม่ได้ต้องโทรออกด้วยนะครับผมโอเคแล้วช่องทางติดต่อของหนูนาอื่นๆมีไหมอินสตาแกรมอินสตาแกรมอยากจะไปแบบดูรูปพี่หนูนาอัปเดตชีวิตประจำวันอะไรเงี้ย
ได้วางโทรออกด้วยค่ะ เข้าที่เว็บจี Member ก็ได้ค่ะหรือว่าหนูนา underscore หนึ่งธิดานะคะ Facebook Fanpage แล้วก็ Twitter ค่ะ
อ่ามันก็หมดเลยเนาะ
ครับผมนะ
นะ
น้องเขาบอกอัปเดตผลสกอร์บอลด้วยนะฮะ
แล้ว
ใช่ค่ะ
ติดตามติดตามได้สำหรับคนไหนที่เป็นแฟนคลับสกอร์ soccer
อ๋อ ที่ว่าแซวคนเอาไว้สิดูโพยเหรอ
ใช่ค่ะสำหรับใครที่เป็นแฟน
เออ
soccer นะคะอัปเดตผลของลิเวอร์พูลเท่านั้นนะคะ
ครับผม ครับผม ผมผมเคยผมตามน้องอยู่ตกใจโอ้ลิเวอร์พูลปล่อยผ่าน
เอาเหรอ
ทำไม
ผมเป็นแฟนผีแดงไง
แฟนผีแดงในลิเวอร์พูล
เอออ๋อ
เออแต่ผ่านไปเถอะครับเพราะว่ามันตกชั้นไปแล้ว
<laughs>
อ่ะนี่คือผลงานน้องสาวที่น่ารักของเรานะครับแน่นอนว่าเดี๋ยวจะมีงานละครงานงานภาพยนตร์งานอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้มาอัปเดตใน
ครับ
Bang Room ของเราอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกัน
ฝากด้วยนะมาอีกนะ
ได้ค่ะได้เลยค่ะ
อ่าโอเคส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาสนุกกันต่อครับวันนี้ลาหนูนาก่อนนะครับ
นะฮะ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
หนูนาครับ
ขอบคุณ
ับสวัสดีครับ
บ๊ายบายแฟนคลับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปแล้วเจอกัน
บาย